โย่สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Fatlipz Draw Time นะครับ วันนี้นะครับมาในตอน ของ Naruto นะครับ เป็น Fatlipz Draw Time Naruto นะครับ เราจะทำการวาด ตัวละครจาก Naruto นะครับ ของผมนี่ก็จะเป็น ยุคเก่าหน่อยนะครับ ยุคแรกสุดนะครับ Naruto นี่ เป็นการ์ตูนนินจาที่บู๊มากนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นนินจาได้ยังไงเหมือนกันนะครับ ก็โอ้โหบู๊ชิบหายโคตรบู๊เลยนะครับการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ ก็โอเค ก็ นะมันก็เป็นอะไรที่แฟนตาซีนะครับ เป็นนินจาแบบแฟนตาซีนิดหนึ่งนะครับ ก็ไม่นิดแล้วนะแฟนตาซีหนักเลยนะนารุโตะนะก็เป็นการ์ตูนอมตะครับ เป็นการ์ตูนยักษ์ใหญ่จาก โชเนนจัมป์นะครับ โชเนนจัมป์ก็คือการ์ตูนเด็กผู้ชายนะครับการ์ตูนเด็ก แล้วก็มีวันพีซนารุโตะอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นการ์ตูนที่เป็นแนวโชเนนนะครับการ์ตูนเด็กผู้ชาย ซึ่งสำหรับผมเนี่ยก็ ผมตามการ์ตูนก็ตามอายุนะครับ ตอนสมัยอายุ 15 คือชอบดูนารุโตะมากนะครับ ถึงขั้นซื้อไอ สายคาดหัวโคโนฮะนะครับผูกไปโรงเรียนนะครับผูกไปโรงเรียนนะย้ำว่าผูกไปโรงเรียนนะ ตอนนั้นผมบ้านารุโตะมากจนโตมาก็ไปตามวัยครับ ก็ไม่ได้ติดตามนะครับ ก็ตอนนี้นารุโตะก็ติดภาพอยู่แค่ ช่วงยุคแรกๆนะครับ ยุคที่ยังเรียนอยู่กับคาคาชินะครับ ก็มีซากุระนารุโตะซาสึเกะนะครับ ที่เป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ ก็ตอนนั้นก็ดูแต่ช่วงภาคแรกครับ ยังไม่ได้ดูภาคที่นารุโตะเปลี่ยนชุดนะครับ ก็โอเค แล้วก็ไม่ได้อธิบายอะไรนารุโตะมากครับ ก็เป็นนารุโตะในลายเส้นของ Fatlipz นะครับ เป็นการ์ตูนที่ค่อนข้างจะ อมตะนะครับ เอานารุโตะเนี่ย ก็สีชุดของนารุโตะนี่ก็ไม่ได้มาจากใครที่ไหนเลยครับ ก็โงกุนนะครับ โกคูนั่นเอง โกคุของเรานั่นเองนะครับ เป็นชุดจากเรื่องดราก้อนบอลนะครับ โอเค ครับ ก็ตอนนี้ก็ตัดเส้นนะครับมาตัดเส้นกัน เมื่อกี้โทษทีครับเสียง WhatsApp เข้านะครับ มาตัดเส้น ก็ ถ้าเป็นลายเส้นของ Fatlipz แล้วเป็นนารุโตะจะเป็นยังไง ก็เนี่ยครับ มันจะเป็นแนวนี้ครับนะ เส้นผมผมจะไม่ปล่อยทิ้งครับ ผมชอบลง detail ผมนะครับ ครับ ก็สัดส่วนก็จะในแนว Fatlipz ครับ แบบไหล่แคบๆนิดนึงนะครับนะก็มืออย่างนี้ก็ทำแบบชู2นิ้วครับ แบบลูกเสือจงทำดีนะครับ นะ <laughs> โอเค นี่ครับ นารุโตะ ก็เป็นการ์ตูนที่บอกได้เลยว่าตอนนั้นผมลงแดงมากครับไม่ได้ดูอยู่ช่วงหนึ่งก็ช่วงที่ เหมือนโรสจะมีปัญหามั้งครับที่แบบว่าแผ่นออกช้าเกินนะจนคนติดตามรอไม่ไหวเลิกติดตามไปเลยผมก็หนึ่งในนั้นนะครับที่เลิกติดตามไปเลยรอแผ่นไม่ไหวแล้ว <laughs> สมัยนั้นซื้อแผ่นดูครับไม่มีเว็บดูออนไลน์ <laughs> สนับสนุนของแท้สมัยนั้น นะครับ ก็ เป็น อีกหนึ่งการ์ตูนครับที่สนุกนะครับนารูโตะนะครับถ้าตัวละครที่ผมชอบที่สุดในเรื่องนี้ก็ไม่พ้นใครครับคาคาชินั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการวาดคาคาชิในคลิปต่อๆไปนะครับตอนนี้มาดูนารูโตะกันก่อนนะครับตอนนี้ก็ ลบเส้นดินสอเพื่อที่จะ ระบายสีแล้วนะครับแล้วก็เอาหมึกดำเนี่ย ลงตรงที่เราพลาดไปนะครับตรงที่มันเป็นช่องโหว่ๆนะครับนะ ดินสอสีมาพร้อมครับนะ เริ่มด้วยการลงเงาด้วยสีน้ำเงินนะครับ ใครจะลงด้วยสีอื่นก็ไม่ผิดนะครับแล้วแต่เลยว่าชอบสีอะไรผมชอบสีน้ำเงินนะครับเงาสีน้ำเงิน ก็เลยลงเป็นสีน้ำเงินแทน นะครับ ก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ย ชอบนารูโตะนะครับเพราะว่าผมเห็นเยอะมากครับคือมาขอกันหลังไมค์ว่าพี่เบนวาดนารูโตะให้ดูหน่อยผมว่าโอ้โหอะไรวะเอะอะก็นารูโตะมันมีตลอดนะมันมีเรื่อยๆจริงๆนะคนขอวาดนารูโตะเพิ่งมาทราบว่าอ๋อตอนนี้เขาเหมือนมันจะมีหนังนี่เป็นรุ่นลูกนารูโตะครับมีโบรูโตะหรือโบะนะ กำลังจะเข้าก็เลยอ๋อกระแสมันก็เลยเริ่มมานั่นเองนะครับโอเคส่วนน้องโบหรือฮินาตะเนี่ยเดี๋ยวดูอีกทีนะครับว่าจะวาดดีไหมก็น่าสนใจอยู่นะครับ นะผมสนใจฮินาตะเนี่ยแหละนะน่าวาดอยู่นะครับ โอเค ก็ลงสีชุดนะครับ สีชุดนี้ผมเอาสีกรมท่านะครับแล้วกับสีม่วงนะครับระบายไปคู่กันนะครับแทรกสีเข้าไป ด้วยกันให้มันเกิดโทนสีที่แปลกใหม่ส่วนสีส้มชุดนารูโตะจะหายากหน่อยครับเราต้องใช้สีส้มที่เรามีอยู่เพราะส้มนารูโตะจะออกสีส้มผสมน้ำตาลนิดนึงนะครับ ก็เลย ยากต่อการหานะครับเราก็เลยต้องใช้สีส้มที่เรามีอยู่นะครับ นะ ก็เอาสีน้ำตาลมาลงนิดๆนิดๆก็ได้ครับให้มันเกิดเป็น half tone เข้าไปนะครับ นี่ครับก็ การวาดนารูโตะของ Fatlipz นะครับ ก็เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับก็ คือถ้าเราวาดอะไรเป็นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากครับพื้นฐานการวาดรูปมันก็ดูแบบนิดๆหน่อยๆดูว่านารูโตะใส่ชุดอะไรแล้วก็มีลายเส้นของตัวเองนะ มีลายเส้นของตัวเองก็สบายแล้วครับนะวาดอะไรก็วาดง่ายนะครับ ไม่ต้องไป เก่งตามใครที่ไหนนะครับ แล้วลงควันด้านหลังนะครับเนี่ย คือค่อนข้างเหมาะกับควันของ Fatlipz มากครับก็สำหรับไอซีรีส์นารูโตะเนี่ย <laughs> นะครับแบบเหมือนนินจาปาระเบิดฟิวมาดูงานแบบนี้ครับใกล้ๆนะครับเนี่ยนารุโตะ นะครับค่อยๆดูโอ้โห นะครับ นี่ครับการวาดนารุโตะของ Fatlipz นะครับโอเคครับก็ถึงเวลาฝากร้านนะครับอันนี้เป็นร้านเทนระคุดารุมะนะครับเป็นตอนนี้เป็นตัวแทนนำเข้าสินค้ากับคอมิกจิคูชูชินะนะครับก็เป็นสินค้าของอาจารย์คันโตกุนะครับอันนี้ก็เสื้อนะครับก็ เสื้อกูนะครับอย่าลืมซื้อเสื้อกูด้วยนะครับ โอเคอันนี้เป็นเสื้อใหม่นะครับเสื้อลาย23นะครับอย่าลืม pre-order นะครับแล้วก็ wristband นะครับใส่จะได้วาดรูปสวยๆนะครับ wristband Fatlipz ตอนนี้พร้อมส่งนะครับใครสนใจก็ไปซื้อได้ที่เพจ Fatlipz นะครับแล้วก็เคสมือถือของ Fatlipz ครับนะ อย่าลืมซื้อเคสกูด้วยเสื้อกูด้วยนะครับไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ